ยุทธ แบบ เฮ้ย
ลอกเก็ตลอกเก็ต ลอกเก็ตงูต้ม
อืม โอ๊ย หวานมาก
จะวันเอาวันเอา
เขาเข้ากล้องได้ดิ
โอ้ยโอ้ยตก นะคะก่อน ไปไปไปอ่ะ
อุบะอุบะ
ตัดหัวงูเหรียญได้นี่
ฮะ
ตัดหัวงูเหรียญนะ เอาไป
โอ้กู
ถอดเกล็ดงูกินก่อนดอก รอเกล็ดงูก่อน
มะม่วงมาจากไหนวะ
ใต้คอมเมนต์
นี่มึงเตะตีนกูด้วยบัตร
กระถามนะว่ามันจากไหนก็ใต้คอมเมนต์ตัว
อยู่เตะตีนกูด้วยบัตร
ใครเขาไม่ยี่ดีเนี่ยถ่ายติ๊กต็อกถ่ายคลิปลงยูทูบไหม
เตะตีน
เอามันเอาลงยูทูบแล้วนนท์ มันเอาติ๊กต็อกมันเอายูทูบแล้ว
รอหรอมันมาอยู่
บอกคนวางไหนพ่อ ฮะ
ไม่ชิ้น อร่อยมาก ถ้าใครเคยเห็นมันมันมัน อะไรวะ
ควย
โอ้ยเว้ย
มันควย
อืม แบบกรอบมาก แบบ โทรศัพท์เดิมเนาะ อร่อยมากอ่ะเดี๋ยว นี่คือเกล็ดงู เอาเลยค่ะ เอ้ย ให้ดูชิ้นใหญ่ นี่ อยู่ปไหน เราอยู่ปสามเนาะตรงนี้ก็อยู่ป
บ้านหนึ่ง
นี่คือป
บ้านหนึ่ง
มันขึ้นปหนึ่งเนี่ยมันอยู่อนุบาลค่ะทุกคน มันก็คือป
ว่ามันจะอยู่อนุบาล บ้านหนึ่ง
อร่อยมาก อืม
เอง
ใหญ่ใหญ่
โอ้
บอลสัตว์ ไปที่ต่อ
ไม่คือไก่ไม่คือไก่ ไม่คือไก่ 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 ไม่คือไก่
เอ็งก็ทำแบบ เออ เหมือนแบบ ให้กล้องเห็นเองกล้องเห็นเลย
เอาให้กล้องเห็นเลย
ทำไม